สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและช่วยดูโฆษณาให้นะครับ กราบขอบพระคุณจากใจชวนชม 1 คันนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Innova นะครับ รถปี 2009 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนสภาพสวยงามมากนะครับ พี่น้องต้องลากเสียงหน่อยนึงนี่นะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ 279,000 บาทนะครับ ผ่อน 5 ปีประมาณ 6,000 กว่าบาทครับ แล้วแต่สมาชิกเลยนะครับ จะผ่อนน้อยผ่อนสั้นผ่อนยาว ถ้ามีเงินดาววางเข้าไปก็เบาครับ ลองเลือกดูนะครับ เน้นว่าเครดิตดีนะครับ ลองชมนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัว V นะครับ เป็นเบาะแยกพิเศษ แล้วก็จะมีนี่ครับแอร์มาถึงข้างหลังเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแถวที่ 3 จะร้อนนะครับ มีแอร์3แถว สะดวกสบายนะครับ รถรุ่นนี้ผมเคยใช้ เพิ่งจะปล่อยไปเมื่อไม่นานนี้เองครับ เนี่ยข้างหลังก็นั่งสบายมากๆเลยนะครับ ลองชมดูข้างหลังเนี่ยคนตัวสูงก็นั่งได้นะครับ หัวไม่ติดเพดาน ผมเข้าไปนั่งได้สบายเลยเนี่ยเบาะแยก VIP แบบนี้นะครับ นุ่มสบาย ในบ้านมี 4-5 คนเดินทางสบายเลยครับ 6 คนก็สบายครับ เบาะแถวที่ 3 ก็พับได้ครับ ถือว่าเอาไว้วางของเก็บของได้ครับ ยกขึ้นได้ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจให้เน้นโทรเจรจานะครับ รถอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับคันนี้ เอาเป็นว่าถ้าชอบลองเช็คเครดิตเลยนะครับ หารถครอบครัวไว้ใช้งานรุ่นนี้นะครับ อึดทนถึกแน่นอนครับ แล้วก็ใช้งานง่ายครับ ดูแลไม่แพงครับ ผมใช้ติดแก๊สวิ่งวันละ 200-300 โลไม่สะทกสะท้านครับ แค่เราดูแลและใส่ใจตามอาการนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะพิเศษแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ สวยครับสภาพสมบูรณ์ถึงจะเป็นตัวแรกแต่ก็สวยครับ เน้นใช้งานไม่ต้องเอาแพงครับ นี่แบบนี้ก็ได้ครับ เดินทางได้ทั้งครอบครัวไปเที่ยวได้ครับ ปิกนิกได้ ใช้ทำงานค้าขายได้ครับ สร้างเงินสร้างงานได้ครับ ลองชมนะครับ ถ้าสวยถูกใจให้รีบโทรเจรจาสอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับคันนี้ถือว่าราคาประมาณนี้แหละครับ ถ้าใครจะจัดสดก็ลองสอบถามกันดูได้เลย สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ เบาะภายในนี่เนียนเนียนทุกจุดเลยครับ พลาสติกก็เนียน รถใช้งานมาน้อยครับ ลองมาชมตัวจริงดูได้นะครับ ทดลองขับได้ เอาไว้ใช้งานในครอบครัวรับรองสะดวกสบายนะครับ อำนวยความสะดวกให้กับลูกๆหลานๆพ่อแม่พี่น้องได้ครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย ไมล์เขาวิ่งมาประมาณ130,000แต่ต้องไปเช็คนะครับ แต่ด้วยสภาพของรถมันใหม่มากเลยครับ ลองดูได้เลย เราก็พาไปที่ศูนย์ได้ครับ ขอเช็คหน่อยอะไรเงี้ย ถ้าเขาจริงใจเขาจะขายให้เรา เขาให้เราไปเช็คอยู่แล้วครับ ฝากไว้เลยนะครับ คันนี้สวย ถ้าชอบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ